อีกคดีหนึ่งค่ะที่สุดตำรวจที่ทำร้ายภรรยามาแล้วนะคะหลังจากที่ภรรยาเนี่ยไปแจ้งความจับสามีถูกทำร้ายร่างกายถูกซ้อมแล้วก็ยังไปให้คนอื่นมารุมขืนใจล่าสุดทางฝั่งสามีเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก่อนหน้านี้ผู้เสียหายร้องเรียนเอาไว้สามีเป็นตำรวจยศ10ตำรวจโท
นี่
ทั้งเตะทั้งต่อยเธอโดน
ที่เราเบลอหน้านะ
ใช่ค่ะโดนกระทืบคือโดนมาเป็นปีแล้วด้วยแล้วมิหนำซ้ำเนี่ยหลอกพาไปโรงแรมแล้วไปเรียกผู้ชายแปลกหน้ามา5 7 ถึง 7 คนมารุมข่มขืนผลัดกันแล้วถ่ายคลิปเอาไว้
อันนี้แย่มาก
โอ้โหมันสะเทือนใจจริงๆไม่นึกเลยอ่ะ
คือ รักเมียตัวเองภาษาอะไรถึงทำกับเมียแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ถูก ใช่ไหมคะภรรยาตัวเองแท้ๆ ผู้เสียหายเนี่ยเคยไปแจ้งความไว้แล้ว6 ครั้ง
โอ้
แต่มันไม่คืบหน้าอะไรเลย ก็เลยสงสัยแล้วเอ๊ะต่อจากนี้ยังไงดีสามีเป็นตำรวจด้วยกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมล่าสุดที่เราเห็นค่ะคุณผู้ชมญาติพร้อมทนายพาตัว10ตำรวจโทที่ก่อเหตุมาสอบปากคำที่สน.โชคชัยแล้วนะคะตำรวจแจ้งข้อหาไป3ข้อหาก็คือเป็นธุระจัดหาทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยวก่อนที่พนักงานสอบสวนจะคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญาแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยระหว่างนี้นักข่าวก็พยายามถามจะพูดอะไรไหมมีอะไรปฏิเสธไม่ตอบคำถามสื่อเลยค่ะ
ในส่วนตรงนี้เรา อ๋อและในส่วนที่ไปรุมส่งโทรมนี่จริงไหม ถามทนายครับ ถามทนายครับ ในส่วนตรงนี้ท่านน่ะ ในส่วนตรงนี้เราอยู่กินพันยามานานยัง เขายังไม่ตอบนะครับ
นี่ไม่ตอบครับถามทนายครับไหมคะปฏิเสธทุกอย่างเลย
ฮะ
ทนายความบอกว่าลูกความของตัวเองปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยมีปากเสียงกับภรรยาแต่ไม่ถึงขั้นใช้ความรุนแรงค่ะ
ที่ถ่ายไปเขาบอกว่าเอาไปเผยแพร่ไปจำหน่ายไปทำอะไร
ไม่มีตรงนี้น้องให้การปฏิเสธทั้งหมดเลยครับ
แล้วมีการถ่ายไหม
ไม่มีครับไม่ได้พูดถึง
แล้วมีการข่มขู่อะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีเขาเป็นสามีภรรยาเขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับ
โอ้แต่ทนายตอบชิลมากนะฮะ
เนี่ย เนอะ
คนละเรื่องกับที่ภรรยาเข้ามาแจ้งความเลยนะ
นั่นน่ะสิสามีก็ไม่ตอบอะไรเลยบอกให้คุยกับทนายอย่างเดียว
ฮะ
ที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากที่นำตัวผู้ก่อเหตุส่งศาลทนายความก็ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฝากขังศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวไปตีราคาประกัน 300,000 บาทนะคะตัวทนายยืนยันด้วยบอกว่าลูกความเนี่ยไม่ได้ข่มขู่ภรรยาแน่นอนแต่ใครจะเป็นคนโกหกทนายบอกว่าขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่จะรวบรวมแถลงต่อศาล โอ้
ดูมั่นใจเหมือนกันว่าไม่ได้ทำนะฮะแต่ถ้าทำจริงตามที่ภรรยาบอกนี่โอ้โหหนักนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนักมากนะครับคุณผู้ชมครับ